ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
วันพิเศษพิเศษแบบนี้เราเลยพามีมาที่บ้านพักคนชราบ้านบางแคสองเพื่อมารดน้ำดำหัวกันที่นี่ครับ
เอาล่ะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านบางแคสองแล้วครับที่เราบอกมีไว้ว่าจะพามาทำบุญ
น่าอยู่ไหมคะมี
น่าอยู่แต่ยังไม่ถึงเวลาจะอยู่
เดี๋ยวหนูเนี่ยจะพามีไปรายงานตัวผู้ปกครอง
ไปมอบตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้ทางที่เราแนะนำแนะนำค่ะเชิญทุกคนเลยค่ะ คนที่เข้ามาอยู่ที่ราชบุรีก็เป็นคนที่มีภูมิลำเนากรุงเทพมหานครค่ะ
อยู่ในกรุงเทพ
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงปีขึ้นไปหกสิบปีขึ้นไปต้องช่วยเหลือตัวเองได้แข็งแรงไม่พิการไม่ทุพพลภาพไม่มีปัญหาจริง
เดี๋ยวคอยดูนะครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าได้เจอ
มีคนมาเยี่ยมแล้ว
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เนี่ยค่ะเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วตอนนี้ ทีมงานเอามาทิ้งไว้
แหม
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวต้องบ่อยค่ะเราคนนี้มาเยี่ยมอยู่
รู้มาก่อนไหมครับ
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อยากรู้ว่าว่า คบกับนี้มากี่ปีแล้วคะ
โอ้โห
ตั้งแต่น้องจ๋ายังไม่เกิด
ยังไม่เกิด
น้องจ๋าทุกวันนี้ก็สี่สิบกว่าแล้ว
ไม่ใช่สามสิบสามสิบแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะไปเยี่ยมห้อง
เอออยากไปดูห้องอื่นบ้าง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ว่าทีมงานจะเซอร์ไพรส์อะไรนี้อีก
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ว่าไง
นี่ครับรบกวนทางทางโต๊ะทางด้านขวาด้วยนะครับ
นี่นะคะ
ที่อยากเจอตัวเราครับ
สองคนนี้ก็คุ้นไหมครับนี้ อ้าวมีลงไม้ลงมือด้วย
ไม่เสือบอก
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับตอนแรกเลยที่ติดต่อไปนะฮะคือเพื่อนๆของนี้บอกว่า
เพื่อนเหรอ
ยินดีที่จะมาเพราะว่าตั้งใจจะมาจองไว้แล้วด้วย
ติวไปติวของกลับที่เนี่ยต้องห้ามเลยนะเขา
จะเอาทั้งตึกใช่ไหม
ทั้งตึกเพราะว่าตอนนี้มาเลยเขากะคนเหลือเฟือมากอยากจะมาจองไว้หมดก็เผื่อเพื่อนๆทุกคน แม่ติ๋วเขามีกฎเกณฑ์ด้วยนะไม่มีลูกหลานเลี้ยงดู
ไม่มีอันนี้คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ไม่มี
พวกหวงตายหมดแล้ว
ก็ไม่มีแล้วหกสิบแล้ว
หกสิบช่วยตัวเองได้
ไม่เป็นไรหกสิบช่วยตัวเองได้รออีกสามสิบปี
ต้องคือยังไงบ้างฮะเบอร์อ่าต้องหกสิบไป
ไปพี่น้องสุขภาพแข็งแรง
โยมีหมดเลยยกเว้นอย่างเดียวสามีทิ้งไว้มาอยู่ได้ไหมครับ
แล้วเราไปกิจกรรมร่วมกันนะครับตอนนี้ขอเชิญแม่แม่พี่ทางด้านนู้นก่อนนะฮะ นี่ครับเซอร์ไพรส์ที่พอหรือยังฮะ
บอกแล้ว
พอแล้วเหรอครับผมว่าแม่แม่ว่ายังไม่พอตีท้ายครัวที่แม่ที่ครับ
หัวใจเสริมได้เด็กมาก่อนเลย
เหรอเหรอเอ๊ะแล้วพี่หนุ่มก็ค้าของ
อายุที่เขาสร้างวัดได้ไหมครับที่เขาสร้างวัดได้ไหมครับ
ถ้าทางมีคงคิดว่าไม่มีใครแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าขึ้นเพลงนี้จะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้ก็ต้องพี่กบนะสิครับ
โอ้มาแล้วครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ที่ผมต้องเปลี่ยนนะฮะ
ใช่ครับผมเชื่อนะครับว่าครั้งหนึ่งก็ต้องเป็นสาวเหมือนพี่ นะครับเพราะผมมีรูปมายืนยัน
อะไรครับ
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งบุคคลผู้นี้เคยเป็นสาวเหมือนทุกท่านที่เคยผ่านมา เนี่ยนี่นะ
ไหน
แต่วันนี้
โดนอยู่คนเดียวอ่ะ
อายุครับอายุเขาเลยมาแล้ว
โดนอยู่คนเดียวเจ็บจี๊ดเหมือนโดนเข็มแทงหัวใจเลยอ่ะ
เอาอีกแล้วก็ไม่มีอะไรฮะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับมีอุปกรณ์
พอหรือยังครับเซอร์ไพรส์พอยังครับ
ยัง
ยังเดี๋ยวจัดมาให้ครับ
ไปที่นั่นไปที่ ใจมาจองห้องเหมือนกันเหรอ ใช่นี่พี่เรามาจองเหมือนเราเลยไม่ต้องหาเขาได้เพื่อนเผื่อเพื่อนเผื่ออีกแล้วเราคนละหลังเพื่อนที่เราสัญญากัน
นี้คุยกันมีความสุขมีความสุข
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
บอกไม่ถูกค่ะเริ่มตั้งแต่พี่จิ๋มแล้ว
ครับ
นั่งอยู่นึกก็เขาเป็นหมอนวด ก็ไม่ได้สนใจก็มัวแต่ไออยู่อ่ะ
อืม
เออเดี๋ยวก็ไม่ได้ไม่สนใจแต่ก็ไม่ได้สนใจอ่ะเอ๊ะใครมาเดินเอ๊ะคล้ายๆพอมาเขาก็เดินมาทางนี้มาเจอบ้าของคนเนี่ย
แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นนะฮะเป็นเกมสนุกมากให้ดูรูปแรกก่อนนะ
แหมกิจกรรมเรานี่เยอะจริงๆนะครับ มีทั้งเล่นเกมอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิศมัย วิไลศักดิ์และชัยยาสุริยะ
เรื่องอะไรนะคะ
จามรีสีเพลิงสีฟ้า
รางวัลนี้น้องเออิสริยาฝากมาให้คุณยายเป็นผ้าพันคอด้วยครับ
ต่อไปเรื่องนี้เป็นแนวรักหวานซึ้ง
เกิดจากเรื่องนี้เลย
มีเกิดจากเรื่องนี้เลยนี่ครับนำแสดงโดยพิศมัยลือชัยชนะไอ้เล่าพี่คนทราบว่า
ไม่มี
การะเกดการะเกดใช่ไหมพี่
ใช่ไหมคะ
ต้องนะครับ
ส่วนนี้ก็เป็นโปสเตอร์ของน้องไอซ์ศรัณยูพร้อมลายเซ็นเลยนะครับ
ต่อไปนะครับเป็นหนึ่งพันบาทจากคุณกรรชัย
เฮ้ยไม่มีตังค์พี่ไม่มีตังค์ครับ
หนึ่งพันบาทจากกรรชัยนะครับ
พี่หนุ่มของเราก็เอากับเขาด้วยครับ แต่รู้สึกว่าจะใจไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้สองพันบาทครับ
พันเดียว
ถามว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ ชื่อเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับ นักแสดงก็คือคุณสมบัติเมธานี
คนละพันคนละพัน
สองพันบาท
พันเดียวให้สองป้ายไงแบ่งกันพันเดียวให้สองป้าย
ขอให้สองข้อ
อ่า
เหลือพันเดียวแต่ให้สองข้อ
อ่า
ภาพยนตร์เรื่องอะไรครับหมีมีไส้ห้อยหมีมีไส้ห้อยเดินนะฮะกระสือสามหนึ่งพันบาทจาก
ผิดนะฮะ ก็ซื้อเฉยๆเนี่ยเหรอ
มีสาม
รู้ได้ไงเนี่ยรู้ได้ไงเนี่ย
ไหนดีนะคะ
ทีผู้หญิงเนี่ยให้ซื้อผมเนี่ยให้
ไม่มี ไม่มี
ด้วย พันหนึ่งไม่ได้ทั้งหมด
ไม่มีโอเคแต่ภาพสุดท้ายนี่เราขอถาม
จ้า
เพื่อนๆพี่น้องๆของมีนะครับช่วยทายหน่อยครับคุณออนไลน์อย่างนี้เรื่องอะไร
มาถึงภาพที่มีต้องทายแล้วล่ะครับ
ห้าบอกนะห้าบอกนะครับ
ใครเล่นอ่ะ
เอออะไรนะ ไม่ใช่
ไม่ใช่สามสิบห้ากะรัตไม่ใช่นะ
ใช่อะไร
แหมขนาดนี้ยังทายผิดทายถูกเลย คิดดูสิครับว่านานแค่ไหน
มาบ้านประเพณีป่ะ เพลงนี้เพื่อเธอบอกเพลงรักเธอ
คุณครับคุณถามคุณเอกใคร
เลยนี่ที่เราจะที่ใครมอบให้ค่ะ
จะไม่ได้เลย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กิจกรรมตรงที่จัดรางวัลเราเราตรงนี้คงพักก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะมีทานอาหารกันใช่ไหมนะครับเราทานอาหารกันนะฮะตรงนี้เราก็ครู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมาต่อ
ตั้งแต่พี่แอมเริ่มเข้าวงการนะคะตั้งแต่เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกคือผู้ใหญ่กับนางมาเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมีเขาก็จะแบบเล่นเรื่องนี้ด้วยเขาก็จะแบบคอยแนะนำคอยสอนว่าเออการแสดงยังไงอะไรบทนี้เป็นยังไงถือว่าเป็นครูสอนการแสดงคนแรกเลยก็ว่าได้ค่ะคิดถึงค่ะจริงๆแล้วก็จะเจอกันอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยเจอกันทีไรก็ต้องหอมต้องกอดกันทุกทีแต่ก็ยังยังมีความคิดถึงกันอยู่เสมอๆเพราะว่าจะได้ยินคนเล่าถึงมีคนพูดถึงมีแล้วก็ทุกคนก็รักมีหมดเลย
ต้องแอบทางข้างหลังนะครับเราจะมาคุยกับพลพรรคทั้งหมดที่มาในวันนี้ ขอยืนยันนะครับว่าทุกคนมาเพื่อมีนะครับปลาบปลื้มมาก
เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะ
แล้วผมผมได้ถามกับพนักงานเออเรียกว่าผู้ที่ดูแลที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนแรกเลยที่มีคนมาส่งเยอะที่สุด
ไม่ใช่
ไม่ได้มาอยู่นะ เอาเอาเริ่มจากแก๊งเขาก่อนเขารู้จักกันมายังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกับข้างๆนะฮะเอาเริ่มเริ่มจากแม่อีทก่อนฮะสนิทกับมีตั้งแต่ตอนไหนอะ
ก็เล่นหนังก็เล่นหนังกับมีแต่เล่นหนังเป็นเพื่อนมี
ทำไมแม่อีทต้องอายด้วย
เรื่องแรกเป็นเสน่หาอะไรเป็นเพื่อนมี
เออเสน่หาอะไรโอ้จำได้นะไม่ได้
แล้วอาจิมครับ
นี่แหละเพลงรักเพื่อเธอเนี่ย
ตายไปเมื่อกี้เหรอ
แต่จำไม่ได้
ไม่ได้
เรื่องแรกด้วยกัน
ใช่
แล้วป้าติ๋วป้าติ๋ว
ฮะรู้จักกับนี้เล่นหนังอะเป็นตัวประกอบในเรื่องเรื่องหนึ่งชอบนี้มากเลยที่รักจ๋า
เรื่องที่รักจ๋า
ที่รักจ๋าใช่เคยหนังของพี่ชูอ่าหนังของพี่ชู
แล้วมีมีจำมีจำพี่ติ๋วได้ไหมครับตอนนั้น
จำได้เขาก็นางงามเก่า
อ้าวแล้วเรื่องประกอบคืออะไรฮะไม่เข้าใจ
ทำไม
เรื่องยังไง
ไต่เต้ามาจากตัวประกอบไงก็นางงามไงก็แต่ว่าเป็นตัวประกอบ
เขาบทตัวรองลงไป
เออไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ลูกก็เดินผ่านไปปุ๊บ
โนยังเด็กเขาเห็นแววว่าดูสวยดีเขาก็เลยเอาไปเล่น
ใครใครดูแววใครดูแววว่าสวย
เอ๊ะไอ้หมอนี่นี่มันยังไงเนี่ยก็เจ้าของหนังนะสิ เห็นแววสิ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
สิบสี่สิบห้า
โอ้นั่นน่ะ
โอ้
ประมาณสวยขนาดนั้นก็เหมือนป๊อกตรงนี้นะป๊อกไหนอะป๊อกไหน
ป๊อกเตี้ยไปป๊อกเตี้ยไปสูงอีกคนอีกคนนึงเมย์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เป็นยังไงล่ะ เข้าตัวเลย บอกแล้วว่าอยู่ดีๆก็รอดแล้ว
ป๊อกหรือแมงนี่นางงามไม่ได้ไม่ได้ต้องเห็นได้ไม่ได้ต้องเข็มตีสิบไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่นี่พูดยังไงความสูงนี่พูดอย่าง
เข้าใจเลยกันเหรอ
นี่เรา
ไม่จะบอกว่า
คือเราเที่ยวกับดาราไป เคลียร์ให้อยู่เคลียร์ให้อยู่
เดี๋ยวไปคุยกับยายข้างใน
จะยังเคลียร์ให้อยู่นายโยนะครับ
พี่โยพี่โย
ไม่โยอั้นเลยนะ ไม่โย
เป็น
รุ่นพี่เป็นรุ่นพี่ในวงการเดียวกันสนิทสนมค่ะค่ะใช่ไหมคะก็เนี่ยวันนี้จะไปบ้านรางน้ำบ้านซอยรางน้ำ
จริงๆแล้วมีนี่ยังมีนิสัยแบบวัยรุ่นเด็กๆอยู่ไหมครับ ตอนนี้ปัจจุบัน
นี้มีมาตลอด
ยังไงยังไงครับ
เออนี่ก็ยังเด็กอยู่
คนเดียวนะ
แล้วที่ถามคือผมไม่แน่ใจมีวันหนึ่งผมไปเดินเซ็นเตอร์พอยต์แล้วมีไปเดินอยู่ ผมใครใครพาแกมาปล่อยไว้
ไม่ใช่
ถามดูถามดูถามนี้ดู
เดี๋ยวนี้แบบใครเอาไปปล่อยวิ่งไปเอง
ผมก็ตกใจ
สยามเราก็
คือไหนวัยรุ่นอยู่ไหนมีไปตลอดเลย
ชอบเที่ยวชอบเที่ยวเล่น
เอามารุ่นลูกรุ่นหลานบ้างคุณหนิงครับรู้จักกับมีตอนไหน
นี่เป็นผู้ใหญ่น่ารักนะคะแล้วก็คุยกันตลอดเลยค่ะ
ดูภาพเขาเนี่ยจะโป๊ใช่ไหมแต่เขาเรียบร้อยมากเลย
ก็เป็นห่วงเขาก็คุยเขาตลอด
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกก็กลัวเขาเหงาไงจะไม่อยากไม่อยากมีช่องว่างระหว่างเด็กกับเราไงเราอยากเป็นเด็กด้วย
ไม่ระหว่างวัย
บ้างบ้างคุณสาว
มีมีก็น่ารักค่ะอย่างเรื่องเรื่องเรื่องที่ดูที่เพิ่งจบไปคือเรื่องจอมใจชอบแบบชอบมากเลยมีแบบพยายามเราพัฒนาในเรื่องของละครก็ดูจากนี้แล้วก็จาก พูดอะไรจากแม่แม่ พี่จะป้าจ้ะอะไรแม่ดีกว่า
พี่กบดีกว่าพี่กบรู้จักกับมีมานานว่าเล่นสามหนุ่มสามมุมหลายปีมาก
ตั้งแต่นี้ใช่ไหม
พูดนะ
โอ้ยอยู่กับนี้มาตอนนั้น
อยู่กับมีมา
สามมุมสามมุมอะอยู่กับนี้นี้เล่นอยู่สามปี
สี่ปีสี่ปี
นี้เล่นอยู่สี่ปีสี่ปีแสดงว่าอาทิตย์หนึ่งเราเจอกันสองคนในเวลาสี่ปี
เจอกันเยอะมาก
เจอเยอะมากแฟนอีกอะ
กบเนี่ยอยู่อยู่กับมีค่อนข้างนานทำงานกันนานได้ดึงข้อดีอะไรของมีมามาปฏิบัติกัน
ไม่มีเลย โตมาเลย
เขาถามคุณกบ
เห็นไหมครับผมไม่เคยมีข่าวอะไรเสื่อมเสียเลย ได้มาจากนี้ฮะไม่เหมือนคนบางคน
เลวใช่ไหมคะ
อันนี้ให้ให้คิดกันโอเค ให้สังคมเป็นผู้ตัดสิน
แต่แต่แต่ดิฉันเป็นแม่ดิฉันก็สั่งสอน ฉันก็ก็ได้สั่งสอนแล้วจำไหมคะแต่คนบางคนมันก็สอนไม่จำ กลัวกลัวว่าถึงแม่ไงกลัวว่าถึงแม่รีบบอกก่อนเลย
ผมผมคนเลวชั่วฟ้าดินสลาย
แม้เมื่อก่อนนี่ดีนะพี่จิ๋มเขาฝากบทฝากอะไรขับรถไปให้
ถามอีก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 
เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยเลย
โอ้โหไม่น่าพูดเสียงดังเลยพี่หนุ่มอายเขาเป่าๆแล้ว
มารู้จัก
เออของผมเนี่ยนะคะคือไปเล่นละครเวทีที่ศาลาเฉลิมกรุงแล้วก็ปรากฏว่าพอพอละครเล่นเสร็จเรียบร้อย แบบว่ามาจะเอ๋กับนี้พอดีเลยนี้กับจับมือแล้วก็บอกว่าหนูเล่นดีมากจ้ะเชื่อไหมบอกว่า
ดีใจใช่ไหม
ใช่เป็นอะไรที่ดีใจมากแล้วก็ประทับใจมาก
พี่ดุ๊ก
คุณดุ๊กนี้เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่เข้ากับทุกวัย
เนาะเนาะ
คือไม่เคยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วมีผู้ใหญ่ซึ่งเราคอยรู้สึกว่าเป็นภาระหรืออะไรไม่ใช่เลยคือปรับตัวได้ตลอดแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยล่าสุดที่ผมไม่สบายเนี่ยก็รับยาจาก Florence Nightingale คอยแจกยาให้กินคือสลบอยู่บนเครื่องกลับมาอย่างสบายก็เลยกลับมาป่วยต่อแต่ผมหายเพราะว่ามีดูแล
น้องปิ่มได้ร่วมงานกับมีไหมครับ
คือนี้ถือว่าเป็นดาราอาวุโสที่หลายคนเนี่ยอยากจะร่วมงานแล้วก็มีการแสดงที่แบบโดดเด่นแล้วก็เหมือนกับอยากจะได้
จะเดินรอยตาม
จะเดินรอยตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เคยได้มีโอกาสได้
อย่ามาทำตาหวานพี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ครับ
นึกว่าหนุ่มจะเป็นคนเดียว
เชื่อมันมา ใช่กูเตี้ยใช่ กูมันเตี้ย
อะไรเนี่ย
อ๋ออยากจะเดินรอยตามนี้เอางี้มีขอขอ character พิเศษของแต่ละคน character พิเศษต้องคนนี้เท่านั้นอย่างนี้เลย
คนนี้ค่อนข้างมัธยัสถ์รู้จักใช้
อ่านี่ตรงตรง
อะไรควรใช้ไม่ควรใช้บางทีเราบอกเออโยเราอยากได้สร้อยเพชรซื้อมาของแกใส่สิ จะได้ใครใส่ล่ะโอ้ไม่ให้ใส่
นี่แต่ว่าดูกองถ่ายนี่เคยเป็นบอกว่าเขาเรียกเป็นผู้จัดก็เป็นนะเป็นธุรกิจกองถ่ายก็เป็นนะกองถ่ายฝนตกนี่ฟ้าก็นำมานะ ออกมายืนจุดนี่เลยจุดธูปยกมือไหว้ กับหัวทูบปักปึ้งฟ้าผ่าปิ้งถ่ายไม่ได้ยกกองก็ไปรอให้ถ่ายให้ได้ บอกเสียดายเงินยกไป คือจะเป็นเพศหรือ
พี่ติ๋วเนี่ยเหรอฮะคนนี้เหรอเป็นคนเปิดเผย ถ้าใครยังมีความลับไปบอกคนนี้นะ
จริงอันนี้จริง
คนนี้ไม่มีเปิด
ป้าติ๋วรู้โลกต้องรู้ แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้คนที่มาไทยคือคุณเหมียวปวรัตน์เนี่ยอย่าให้รู้นะรู้ทั้งวงการ
ส่วนส่วนพี่จิ๋มนี่ค่ะ ฟอร์มดุใครเห็นแล้วกลัวมองอะไรเนี่ยดุแต่ข้างในไม่ใช่มีคนนี้กับนิสัยคล้ายๆกันแต่เพียงแต่ว่าเขาธรรมะธรรมโมมากกว่า
เขาสะอาดมาก
สะอาดมากกว่า
มากเกินไป
ล้างมือตลอดเวลาด้วย
ที่โรงแรมหรูขอสับปะรดเขาจับมาสวยงามมากวางอยู่จะแย่นะ ขอน้ำแก้วหนึ่ง
ทำอะไรครับ
แล้วก็ดูว่าเธอกระหายน้ำก็บ่อยเอาน้ำแก้วมาวางเธอก็จิ้มแล้วลงไป
มีจะเถียงไหมครับ
เอาละครับวันนี้นะครับเป็นตรงกับวันผู้สูงอายุ
เฮ้ยคำนี้
ทำไม
ไม่ดีแก่แก่
ให้เราแล้วแล้ววันนี้เรารักนี้มาเยอะนะครับแล้วก็เราคนรักเอ่ยนะครับ
คนรักเอ่ย
เราก็เลยจะขออนุญาตรดน้ำดำหัวตรงนี้เลย
โอเคครับก่อนที่เราจะรดน้ำดำหัวมีนะครับอยากให้มีเนี่ยช่วยพูดอะไรที่เป็นสิริมงคลนะครับให้กับน้องๆนะครับ
ลูกหลานวงการบันเทิงรวมถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ด้วยครับ
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุด เด็กรุ่นนี้จะไม่รู้ว่าความอบอุ่นที่เราต่อเนื่องกันมาเนี่ยนานมากตั้งแต่น้องจ๋าเนี่ยยังไม่เกิดเลยจนวันนี้มาอยู่ตรงนี้เราก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมให้ความอบอุ่นสิ่งที่ให้ไปในอดีตเวลานี้กลับมาให้เราหมดเลยอบอุ่นมากค่ะอบอุ่นจริงๆสิ่งใดขาดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้จากพวกนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ มีความสุขจริง นะคะขอบคุณมาก
ครับขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่กับเราเป็นนานๆแล้วกันนะครับแล้วก็มีผลงานดีพวกเราได้ได้จดจำได้เรียนรู้ไปตลอดแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณแม่หยอนะชิม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าครับตอนนี้ทางรายการของเรานะครับก็มีจักรยาน แอล เอ แล้วก็ชุดเครื่องนอนโตโต้ครับมอบให้มีที่เป็นแขกรับเชิญในรายการของเราครับ
นี่ค่ะ นี่ไม่ใช่อ่ะ
เวลาหมดแล้วนะครับใหม่วันอาทิตย์หน้า
ก่อนก่อนจะหมดก่อนจะหมดนะมีเด็กฝากไว้มีเรื่อง
ฮะ
นี่ฮะเซเดรูปคุณสาววรรณ คุณสาววรรณสานะ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณนะครับแขกรับเชิญทุกๆท่านเลยครับที่ให้เกียรติรายการของเราขอบคุณมากๆครับ
มีลูกแล้ว
เวลาหมดแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้ามาผ่านทางช่องสามอีกนะครับกับรายการในครัวรายการที่
กับรายการ ไม่เข้าตามออกไม่ออกตามประตู
เดี๋ยวเราขออนุญาตครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเอาไว้
ถ้าอย่างนั้นพวกเราลากันก่อนนะคะ
ห้าสี่สามสอง
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้ม